สวัสดียามสายๆครับพี่น้อง FC ครับ วันนี้สายนิสายวันนี้จะพาพี่น้องมาดู เป็นความรู้ข้างคอกนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ขี้ของสัตว์ขี้ของลูกสัตว์ที่ป้อนนมนะครับ นี่ พี่น้องครับดูครับ นมขี้จะมี ลักษณะเป็นสีเขียวๆด้วยนะครับ เป็นสีเขียวๆเป็นก้อนแข็งๆ นะครับ ก็คือเป็นนมนะครับ เป็นนมของเขา นี่คือ ลักษณะขี้ของการป้อนนม เนี่ยขี้ที่ไม่ต้องเป็นห่วงจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าป้อนนมแล้วขี้ออกมาลักษณะนี้ ถ้าพี่น้อง สังเกตเห็นเป็นคนช่างสังเกตเนาะ ขี้อย่างนี้พี่น้องครับ รับประกันได้ว่าไม่ต้องเป็นห่วงสุขภาพเขาดีนะ สุขภาพเขาดี นี่พอจะป้อนนมเจ้าบัวเอก เจ๊ปิ๋วจะป้อนนม ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวรวมกันเลยครับ ตอนนี้ ขี้ก็ออกมาเลยเขาก็จะขี้เวลานี้ประจำครับพี่น้อง อ่ะให้ดูใกล้ๆ ขี้นี้มีสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียว เป็น ระหว่างนมแม่ของเขานะครับ นมแม่ของเขากับ นมที่ป้อนไปด้วยนะครับ ให้พี่น้องได้ดูรายละเอียด ลักษณะขี้นี้ไม่มีพยาธินะครับ เนื่องจากผมกรอกยาถ่ายพยาธิไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพเรียบร้อย วันนี้ก็จะป้อนนม มื้อเช้าเป็นวันสุดท้ายนะ ต่อไปก็จะป้อนแค่มื้อเย็นมื้อเดียวครับ เพราะอะไรครับพี่น้อง <laughs> แม่เขานมเยอะแล้วครับ น้ำนมแม่เยอะบัวเอกกินนมแม่ มื้อหนึ่งนี่ วันหนึ่งนี่หลายรอบมากสังเกตเห็นนะครับ แล้วก็ วิ่งคึกคืนมากนะครับ เขาวิ่งออกวิ่งคึกคืนมากก็จะปล่อยให้เขาไปกับฝูงใหญ่แล้วครับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปครับพี่น้อง วันนี้สาระดีๆมาฝากเกี่ยวกับเรื่องขี้ของสัตว์ที่เราป้อนนม ถ้าออกมาเป็นสีเป็นเมือก ออกมาขี้เหลว อะไรต่างๆก็ถือว่าไม่ดีนะครับเป็นลักษณะที่ขี้ที่ไม่ดี ขี้ที่ดีต้องเป็นอย่างที่ผมลงคลิปไว้ให้เบื้องต้นนั้นนะครับสวัสดีครับ